ชาวจุฬาราชบุรีค่ะ นัดพบปะกันอย่างอบอุ่นเดือนละครั้งนะคะ คราวนี้เราพบกันที่อินเลยาค่ะ ร้านอาหารที่ดังที่สุด ในขณะนี้นะคะ ใครมาราชบุรีพลาดไม่ได้นะคะ อินเลยาค่ะ ต่อไปให้ภาพเล่าเรื่องค่ะ
บอนและท่ามะขาม น้ำหักบางลางเนื้อนุ่ม สาวกำแพงใต้ ใช้ไล่ และนอกหัวทุ่งกำแพงเหนืองามเหลือยาอุ้ม ทหารหนุ่มลาแล้วแก้วสุตา บ้านเลือกดอนทรายตอนนี้ไป
ทุกวัน ทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์
ให้คนรักมากมีดา ทำสิ่งใดจงรู้ล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
Happy
วันนี้เราขึ้นจอไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีปัญหานิดหน่อยเกี่ยวกับสายในการขึ้นจอ
ทั้งฝันไฟ แจ่มใส
ปรากฏว่าเกิดสองเดือนนี้หนึ่งหญิงสองชายนะครับ
คืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดดื่น ทำสิ่งใดจงรู้ร่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday
ก็ดีพี่ให้บอกแค่ทีเดียว จบแค่นี้นะไม่ไม่ถามต่อแล้วเป็นงูนี้นี้ผมแค่ผมเล่า ละเอียดมากแล้วไม่ต้องถามต่อ
เดี๋ยวไปถ่ายรูป หล่อที่สุด
มีแฟนยัง ยังโสดอยู่ครับ ไม่ ไม่ไม่ได้ตอบว่ามีหรือไม่มีแต่ตอบว่ายังโสดอยู่แค่นั้นเอง
อ่าใช่ครับ ใช่ครับเป็นพระเอก
ฮะ
เรื่องล่าสุด เอ่อพระเอกละครสถาบันเรื่องล่าสุดครับเรื่องข้างหลังภาพครับ
อะไรนะ
ข้างหลังภาพใช่ครับ
ช่องไหนช่องไหน
ถ้าเงินตกสักหมื่นบาทมันจะก้มเก็บเปล่าวะ
ไม่ ก็ไม่ได้ ตายทีก็เจ็บแต่ว่าเราก็เฉยๆแล้วไม่รู้ก็บอกว่าแล้วพี่ก็บอกว่า
อ่า สร้างความอกหักอะ แล้ว สมัยนั้นเราจะเรียกว่าสิงเอ็นทรานเนาะ ไปเอ็นปีไหนปีไหนติดหมดก่อนหน้านี้มาเอ็นที่อื่นแล้วนะ
เพิ่งมาครั้งแรกเหรอคะ เพิ่งมาครั้งแรกเหรอคะ
มาตลอดยังไม่ยังไม่ยังไม่ทันแต่งนะ โอเคขอบคุณหมอโอมากที่แนะนำมาเมื่อกี้ถ้าไม่มาเสียดายมาก
อ่าเอาซ้าย เอา อ่าขวาก่อนอ่าแล้วซ้าย อ่าแล้วก็กลับโอเค ซ้อมไหม
คอยความรักนานมา คอยนำพา กรุณา อย่า มาจากสารา แห่งสวรรค์ วิมานน้อย รอยริมฝั่ง ถึงอ้างว้างหรือใจลำพัง หิวหรืออิ่มก็ยิ้มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้ สวรรค์ ใน เรือนแพ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ฉันมีกันตลอดไป ที่พบเธอได้รู้จัก ที่รักเธอหมดใจ
ผมก็รอว่าเมื่อไหร่จะจบสักทีเหมือนกัน ก็ถือว่า เดือนอะไรครับ พฤษภาเมษาพฤษภา อันนี้แก่กว่าเพื่อนเนี่ยสองคน
แก่กว่าเดือนนึงแก่กว่าเดือน แก่กว่าเดือนเดียว
ก็โชคดีอย่างนะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เรียกคุณลุงกับคุณป้าแล้วนะ ให้เรียกแต่คุณลูกค้า
คุณลูกค้า
ผมก็ขอถือโอกาส วันนี้นะครับถือว่าเป็นวันที่ ดีสำหรับพวกเรา
อ่าสร้างความอกหักอะ สมัยนั้นเราจะเรียกว่าสิงเอ็นทรานเนาะไปเอ็นปีไหนปีไหนติดหมดก่อนหน้านี้มาเอ็นที่อื่นแล้วนะ
เพิ่งมาครั้งแรกเหรอคะ เพิ่งมาครั้งแรกเหรอคะ
มาตลอดยังไม่ยังไม่ยังไม่ทันแต่งนะ โอเคขอบคุณหมอโอ๋มากที่แนะนำมาเมื่อกี้ถ้าไม่มาเสียดายมาก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้โหเอาปรบมือหน่อย
จึงมา นำรักมาให้ มีดอกไม้มาฝาก รักร้อยเอาไว้ มอบให้ด้วยใจใจแห่งรักที่แสนละมน ความรักติดตรึง คิดถึงจึงมา อยากพบพูดจาปรารถนาให้เธอชื่นชม ด้วยความคิดถึงจึงมาหานำรักมาให้ มีดอกไม้มาฝากโบกรักร้อยเอาไว้ มอบให้ด้วยใจใจแห่งรักที่แสนละ ความรักเรียกหา รอช้าอยู่ใย รีบรับเอาไปก่อนดอกไม้จะร่วงโรยรา ความรักติดตรึง คิดถึงจึงมา อยากพบพูดจาปรารถนาให้เธอชื่นชม ด้วยความคิดถึงจึงมาหานำรักมาให้ มีดอกไม้มาฝากบอกรักร้อยเอาไว้ ความรักเรียกมา รอช้าอยู่ใย รีบรับเอาไปก่อนดอกไม้จะร่วงโรยรา ด้วยความคิดถึงจึงมาหานำรักมาให้ มีดอกไม้มาฝาก โบรักร้อยเอาไว้ ขอบ